ได้บักขามน้อยมาน้ำลายแตกจวดๆ คนแจ่วเลยทันที คนคนๆเลยเด้อ น้ำตาล ผงนัว ปลาแดก พริกผง ข้าวคั่ว โคเลโคเล
ว้าว จุยซี่ ฉ่ำ ไม่เปรี้ยว บ่ส้ม ไม่ส้ม อร่อย ฉ่ำ บักขามบ่ส้ม บักขามอิหยัง ขามน้อยบ่ฮึ บ่ส้ม บ่ส้ม ไม่ส้มเลย มะขามอะไรไม่ส้ม กินสบายสบาย เออ อืม บ่ส้มอีหลี กุ้ยแจ่ว ปลาแดกนัวๆ อืม ไม่ส้ม รสชาติกำลังดี ไม่ส้ม เผ็ด บ่ได้ส้ม สบายสบาย บ่ส้ม เผ็ดซื่อๆ ใส่บักพริกหลายโพด กินทั้งหน่วยเลย เผ็ดมาก บ่ส้มนำ แซ่บ อร่อย very good.